สวัสดีครับพี่น้องสวัสดี FC ตุ๊กตุ๊ก channel นะครับสวัสดีบางโอนนะครับมาครับวันนี้เดี๋ยวผมว่าจะเอาตัวนี้มาบินดู ที่หมู่บ้านนะครับ ก็ไปกลางทุ่งที่มีแม่น้ำลำคลองนะครับ จะไปดูกันเลยครับว่ามันจะสวยไหมในรอบเดือน 9 เดือน 10 นี้นะครับเพราะว่าตอนนี้น้ำก็กำลังจะมา เดี๋ยวเราจะพากันไปบินดูเลย ไปเอาไปเลยเอาอะไรไปบ้างโอเคสองเครื่องนี้เนาะ ลองกันดูเลย ทางมันเดี๋ยว ตัวนี้จะดีกว่าเยอะ
Take off.
พร้อมนะครับ Take off พร้อม
The home point has been updated. Please check it on the map.
ได้แล้วนะฮะ ตอนนี้ขึ้นอยู่ที่ 4 เมตรนะครับ4 เมตร 5 เมตร นะประมาณนั้น แล้วเรา จะไปดูทุ่งนาดูเลยครับ นี่นะครับอันนี้เป็น ทุ่งนานะครับของหมู่บ้าน ไปดูเลย เห็นไหมครับ สวยเนาะ มากเลย เพิ่มแสงหน่อยแล้วกัน นี่อันนี้ก็จะเป็นคลองนะครับ คลองแม่น้ำ สวยเลย เข้าสัญญาณไม่ถึง งานเข้า สัญญาณหาย <coughs> ดูกันนะ เจอแล้ว ดันขึ้นดีครับสัญญาณหายพอดีสัญญาณหายนะ นี่ครับอันนี้เป็นหมู่บ้านผมเองนะเนี่ยเห็นไหม นี่เป็นหมู่บ้าน นี่นะครับ นี่คือหมู่บ้านผมเองเลยนะครับ หมู่บ้าน เดี๋ยวจะหันไปก่อน ไป อันนี้ก็จะเป็นห้วยนะครับห้วยแม่น้ำ เป็นคลองตาม บ่อตามนานะฮะ ไว้ทำเกษตรนะครับนี่ เห็นไหมครับสวยไหมครับ สวยมากเลย โอเค ตอนนี้ก็อยู่ประมาณ ทุ่งนานะครับทุ่งนาผมเอง เราบินกลับละ มาดูบ้านเราดีกว่า นี่หมู่บ้านผมนะครับ เห็นไหม ใหญ่เหมือนกันนะครับหมู่บ้าน100 กว่าหลังคาเรือนเหมือนกัน เห็นไหมครับสวยงามเลย ส่วนบ้านผมก็จะเป็นบ้านที่สังกะสีมีแต่สนิมนะนั่นแหละ
ท้ายคลิปนี้ถ้าใครชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะครับ โอเคนะครับสวัสดีครับตุ๊กตุ๊ก channel ครับเอาบรรยากาศดีๆมาให้ดูกันครับ สวัสดีครับ